ราบนมัสการค่ะโยมมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
อ่า
โยมเคยมาที่นี่เมื่อปี 2559 เมื่อตอนนั้นแม่ของโยมเป็นโรครูมาตอยด์แล้วก็เดินไม่ได้ก็ให้เจริญอานาปานสติตอนนี้เดินได้แล้ววันนี้มากราบพระอาจารย์ค่ะ
อืม อืม อ๋อ อ่า
ค่ะมี เหตุปัจจัยให้ได้
อืม
เดินได้ค่ะทุกวันนี้มีความเพียรมากเลยค่ะบางทีนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งมีความเพียรมุ่งมั่นแต่ว่าด้านความจำไม่ค่อยได้แต่ความเพียรได้ค่ะ
อืม อืม อ๋อ โอ
ค่ะ
้
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
เหรอ โอ้เดิน
อนุสาสนีเกิดค่ะ
เหรอเดินทางได้ด้วยนะ
อายุไม่เยอะค่ะแต่ว่าโรคเยอะแค่65
อืม
ปี แต่ว่าเข่าก็เสื่อมเป็นโรครูมาตอยด์แล้วก็
อืม อืม
ผมก็ขาวอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
แต่วันนี้โยมมากราบพระอาจารย์แล้วก็
อ่า
มีปัญหาใหม่มาอีกค่ะ
อ่า
วันนี้มากับลูกชายด้วย กราบนมัสการค่ะ
อ่า
แล้วก็ลูกชายติดเกมมาก
อ่า
ค่ะติดเกมแบบชนิดแบบหลายปีมาแล้ว
อ่า
แล้วทีนี้โยมก็ใช้อุบายฟังพุทธวจนะเรื่อยๆแล้วก็
อ่า
จ้าง20 บาทให้ท่องปฏิจจสมุปบาททุกวัน
อืมอืม
เพื่อที่จะเก็บเงินซื้อแผ่นเกม
อืมอืม
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วดีขึ้นมากแล้วค่ะแต่ก็ยังติดอยู่
อ่า อ่า
วันนี้อยากจะมาขอโอวาทพระอาจารย์กล่าวคำพุทธวจนะอบรมเขาวันนี้เขายอมมาด้วยดีโดยไม่ได้บังคับเลยค่ะ
อ่า อ่า อ่า
เขาไม่กล้าถามเอง คุยหน่อยไหมลูก
อ่า เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ
เออ ไม่ ติดเกมเพลาลงก็ดีแล้วเนาะ
ครับ
อืม
อยากให้พระอาจารย์ให้โอวาทผมครับ
อ่า ก็ท่องปฏิจจสมุปบาทให้มากขึ้น แล้วก็นั่งสมาธิเสริมให้มากขึ้น มันจะได้มีกำลังไปเลิกเกม นะ แต่ก็มันจะดีขึ้นทีละนิดนะเนาะ อาจจะเล่นได้อยู่แต่เราก็จะรู้จักแบบว่า จัดสรรเวลาละ ในการที่จะทำกิจที่ควรทำ ช่วยการงานพ่อแม่นะทำการบ้านมาดูหนังสืออะไรอย่างนี้ มันจะเริ่มแบ่งเวลาเป็น นะแต่ถ้าเราไม่ทำสมาธิเลยเนี่ย มันจะฟุ้ง นะมันจะไม่มี เครื่องมือในการหักห้ามอารมณ์ ก็ดีขึ้นก็โอเคนะถ้ารู้ตัวว่าดีขึ้นเนี่ยก็รู้เท่ากับเรารู้เหตุแล้วเนี่ย ว่าอะไรทำให้เราเสียอะไรทำให้เราดีขึ้น ก็ ให้ทำอย่างเดิมเนี่ยต่อไปแล้วทำให้มากเจริญให้มากทำให้มากขึ้น นะ เกมมันก็ไม่ได้ ทำให้ชีวิตเราดีอะไรขึ้นมามากมายเนาะ
ผมเรียนไม่เก่งด้วยครับ
เรียนไม่เก่งไม่ยากหรอก เดี๋ยวก็เรียนเก่ง นะถ้านั่งสมาธิเรื่อยๆนะไอเรียนไม่เก่งเนี่ยเพราะมันฟุ้งไง พระเจ้าบอกพอนิวรณ์ห้าอกุศลมันอยู่เยอะเนี่ยความจำมันก็ไม่ดี นะการเรียนมันก็ไม่ดีเป็นธรรมดา นะถ้าจะให้การทรงจำดี ก็ต้องละนิวรณ์ห้าพอละนิวรณ์ห้าด้วยการอยู่กับลมหายใจเข้าออกเจริญอานาปา นิวรณ์ห้าดับความจำมาเอง พอความจำดีเรียนอะไรมันก็ดี นะ มันต้องสร้างเหตุนะ พอเข้าใจนะ
สาธุครับ ครับ
ไม่ต้องไปบนนะ นี่แหละ บนกับคุณแม่นี่แหละ แม่อุตส่าห์จ้างมา20 บาท
สาธุค่ะพระอาจารย์ก็วันที่โยมจะมาค่ะโยมตื่นเต้นมากว่าจะลำดับคำถามยังไงที่จะถามพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องลูกเนี่ยค่ะก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ย
อืม
แม่ตื่นเต้นนะแม่ลำดับแม่นั่งสมาธิแม่ฟุ้งมากเลยแม่ทำสมาธิไม่ได้
อืม อ่าฮะ
เมื่อเช้าเมื่อกลางวันแม่ก็นั่งสมาธิไม่ได้
อืม
แล้วคือเมื่อคืนแม่ก็นอนไม่หลับ
อืม
เขาบอกว่าแม่อยู่กับปัจจุบันสิ
เห็นนะ
แสดงว่าที่โยมร้านโยมมีร้านค้านะคะโยมเปิดทั้งวันค่ะเป็นโอกาสคือ
แสดงเขาได้สดับไปบ้างแล้ว
ที่ ใช่เขาฟังมาประมาณสัก
อ่า
เกือบจะ3 ปีแล้วค่ะคือโยมเปิดทุกวันทุกวัน
อ่า อ่า
โยมก็คิดว่าเขาไม่ได้แต่ว่าบางคำที่เขาพูดมาอ๋อเนาะเราต้องอยู่กับปัจจุบัน
อ่าใช่
ค่ะ สาธุค่ะพระอาจารย์สาธุค่ะ
นะ